หากย้อนกลับไปครั้งเมื่อเวียร์ ศุกลวัฒน์เคยพูดถึงแฟนสาวเบลล่าถึงเรื่องแต่งงาน โดยเจ้าตัวได้ถูกถามว่าจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเบลล่าด้วยการขอแต่งงานไหม ไม่มีใครไม่อยากหรอก เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ plan เพราะว่าเรายังให้โอกาสแต่ละคนได้ทำอะไรไปเรื่อยๆ ก่อนเราไม่อยากปิดโอกาสนั่นคือสิ่งที่เราต้องมีให้กันนะคือพอเราไปคิดอยู่ฝ่ายเดียว มันจะเป็นเรื่องของความเห็นแก่ตัวหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอยากให้มันพร้อมและสบายกันทั้งคู่ อยากให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเต็มที่แล้วจริงๆ ก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยการที่จะมาเริ่มต้นครอบครัวมันมีอะไรที่เป็นภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ภายใน 3-5 ปีเราจะได้เห็นงานแต่งงานคุณไหม ถ้าไม่มีอะไรติดขัดก็ควรนะครับเดี๋ยวจะอายุ 40 ปีแล้ว จะยุ่งก็จะพยายามแต่เราก็ไม่ได้บีบบังคับกันต้องปีนี้ 2 ปีข้างหน้า ก็คือเอาที่รู้สึกว่าโอเคแล้วสบายแล้ว อยากที่จะมีครอบครัวจริงๆ พร้อมเมื่อไหร่ก็ได้เลย หลังเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารสเปรยๆว่าอยากสละโสดแล้ว งานนี้ย้อนไปครั้งสาวเบลล่าออกมาพูดถึงเรื่องแต่งงานกับเวียร์ โดยเจ้าตัวได้เผยว่า ถามว่าถ้ามาปุ๊บปั๊บมาในปี 2 ปีนี้เราพร้อมไหมช็อตเลยตอบไม่ถูกเลย เอาเป็นว่าต้องดูตอนนั้นค่ะเขาไม่ได้เชิงอะไรจริงจังขนาดนั้น แต่ก็เคยคุยด้วยอายุมีเบาๆแต่ก็เป็นเบาๆแบบปลายเปิดว่าเมื่อไหร่เมื่อนั้น ส่วนที่บอกว่าเขาตอบเรื่องนี้2 รอบแล้ว เพราะมีคนถามหรือเปล่าชี้อีกฝ่ายอาจใช้สื่อเป็นทางผ่านเพื่อมาบอกตนแต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้อันนี้มีความเป็นไปได้ ส่วนที่บอกว่าเพื่อนเขาแต่งงานกันไปหมดแล้ว เขาอยากแต่งเร็วๆนี้เขาเองก็อยากแต่งเร็วๆนี้เร็วๆนี้ที่อาจจะไม่เร็วเบลไม่กดดันนะอุ้ยอึกอักไม่ได้กดดันที่เขาก็ไม่ได้กดดันอะไรเบลมากแต่ก็ถามเรื่อยๆว่าน่าจะพร้อมเมื่อไหร่ ไม่กลัวเชื่อว่าไม่น่ามีถามว่าท้าทายเขาไหมไม่น่ามีหรอก เรื่องแต่งงานเบลไม่มีเลยจริงๆนะไม่รู้ว่าเป็น feel ไหนเห็นงานแต่งเพื่อนมาเยอะแล้วเหมือนกันเรารับบทเพื่อนเจ้าเยอะมากเรามองแล้วรู้สึกว่าสงสารบ่าวสาวเนื้อมันค่อนข้างหนักสำหรับเขาแต่ว่ามันก็เป็นวันที่เขามีความสุขกัน ส่วนพี่เวียถามว่าคงมีภาพหมดแล้วไหมคงไม่มีหรอกมั้ง ก็มีเพื่อนที่ถามว่าเมื่อไหร่เพราะว่าเพื่อนก็ไปกันปีละคนสองคนตอนเด็กๆตั้งใจจะแต่งก่อน30จะได้เป็นคุณแม่ที่ยังสาวอยู่แต่พอเอาเข้าจริงตอนนี้มันแก่ช้าลงเหรอ ไม่รู้เรื่องงานเรื่องอะไรด้วยเราก็ยัง enjoy กับตรงนี้อยู่ด้วยอยากให้มันพร้อมจริงทั้งสองฝ่ายเพราะว่าถ้าเราทิ้งทุกอย่างไปเลยมันก็เสียดาย วันมีผลกระทบกับงานหลังแต่งงานต้องถามว่าจริงหรือเปล่า เบลว่าก็น่าจะมีเบลว่าแล้วแต่คนแต่ถ้ามองเบลว่าอยู่ที่ความพร้อมมันก็ได้ค่ะส่วนเขาที่ดูพร้อมนั่นนะสิ